ครับวันนี้ เราก็มาส่งเรือสแตนเลสนะครับ ยาวห้าเมตร ที่จังหวัดชัยนาทครับ อำเภอ เนินขาม มันจะเป็นสวนหย่อมนะครับ หนองนาหนองนาโมเดลนะครับผม ใครอยู่แถวนี้ก็มาดูเรือได้นะครับ แถวแถววัด วัดทุ่งโพนะครับ มันเป็นเรือพายนะครับ
เวลา ไอ้หนูเวลาเรือมันไปข้างนู้นหนูก็พายข้างนู้นลูก พอมาข้างนี้ก็พายข้างนี้
เป็นไร คลองตื้นอยู่ <laughs> คลองตื้น
ไปนึกลำปางนี้ไว้ลูกให้มันอยู่ตรงกลาง
เป็นเรือพายนะครับลำนี้ ยาวห้าเมตรนะครับ
ไปได้ลูกมันมัน
ก็ไม่เอาออกเลย
ไม่ได้ลากออก
ถอยหลังดิ
เนาะถอยหลังกลับ
ดึงเรือเข้าฝั่ง
ครับ ประมาณนี้ครับห้าเมตรเรือพาย จุได้ประมาณ สามถึงสี่คนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ สามคนกำลังดีครับ
ดูชูชีพอีกแล้ว
โอเคครับเทสเรือเรียบร้อยครับไม่มีรั่วครับ โอเคครับเดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆนะครับ มีสะพานโค้งด้วยนะครับเห็นไหมครับ ตะเลดนะครับ อยู่แถวนี้นะครับหนองนาโมเดล นี่นะครับบรรยากาศ
อืมลม
อืม โอเคครับขอบคุณนะนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ
นี่ไง